สวัสดีเพื่อนคนด้วยนะนี่เอมมี่เองวันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Gacha Club นั่นเอง เอาล่ะถ้าเพื่อนคนพร้อมแล้วแล้วก็ไปเล่นกันเลยดีกว่าจ้าไปกันเลยอืมแบบว่าตามคำขอนะ เพื่อนๆอ่ะอยากให้เอมมี่อ่ะแต่งตัวเป็นแบบกิยูใช่ไหมล่ะงั้นเอมมี่อ่ะก็จะแต่งให้ทุกคนเอง เอาล่ะงั้นเรามาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่า นี่กิยูใช่ไหมล่ะกิยูแบบเขาจะต้องแบบตาตีๆไงอืมมีแบบตาตีวันนี้แม่หล่อเท่อะหล่อเท่ ตรงนี้ไม่เอาอ่ะนี่เป็นตาผู้หญิงอ่ะ อืม อันนี้หรืออันนี้ดี อืมงั้นก็ลองปรับดูหน่อยก็แล้วกันนะ ชึบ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 ปรับปรับปรับเอ้ย เอ้ย มันไม่ได้อ่ะ โอ้โห เป็นผู้หญิงมาเชียวกี่อยู่โน่เอาใหม่ดีกว่านี่ เปลี่ยนตาเป็นอันแบบ อันนี้เลยก็แล้วกันนะ เนี่ย อันเนี้ยน่าจะช่วยเราได้สุดแล้วแหละ อืม แล้วก็มาปรับตรงนี้ ชึบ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 แล้วก็ปรับให้เขาแบบตาตีๆลงหน่อยเออไม่ใช่อันนี้ อันนี้ปรับใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะปรับให้ตาตีเนี่ย ขออนุญาตเปลี่ยนสีตาแป๊บหนึ่งชึบอะฮึบอืมตากิยูเขาเป็นสีไหนอ่ะ เป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินใช่ไหมก็น่าจะเป็นอันนี้แหละ ต่อไปตาข้างในเขาก็แบบเป็นสีดำไง ดำนี้พอไหมเนี่ย ก็น่าจะพอแล้วแหละ ต่อไปก็เป็นดำอันนี้แอบเรียบร้อย ต่อไปก็เป็นส่วนของคิ้ว คิ้วกิยูเอาไว้ทีหลังก็แล้วกันนะฮึบฮึบ ตาเขาแบบเป็นสีน้ำเงินแบบม่นๆใช่ไหมอ่ะ งั้นก็ลองเอาเป็นอันนี้หน่อยดีกว่านะ เผื่อว่ามันจะแบบดีต่อเรานะ เอาวันนี้ชึบชึบแล้วก็คิ้ว คิ้วเขาเป็นยังไงอ่ะ อุ้ยมีคิ้วเลโกคุด้วยอ่ะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่อ่ะ ยังไม่ใช่เลย อุ้ย อุ้ยทุกคนมีคิ้วเลโกคุอีกแล้ว โอ้โห งั้นคราวหน้าเนี่ยเอมมี่จะมาแต่งเป็นเลโกคุก็แล้วกันนะ แต่ว่าก็แต่งไม่เป็นเหมือนกันน่ะ เลโกคุก็แบบมีผ้าคลุมอ่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีผ้าคลุมให้เราใส่หรือเปล่าไง ชึบนี่ก็น่าจะเป็นคิ้วประมาณแบบนี้ละมั้ง โอเค น่าจะได้แล้วแหละ ปรับองศาให้แบบโกรธๆหน่อยได้ไหมเนี่ย เวลากิยูเขาใช้ท่าปานวาลีฮึบแต่แล้ว โอเค งั้นเรามาที่ ที่ตากันก่อนดีกว่า เอ้ยไม่ใช่ดิ คิ้ว จะต้องปรับสีคิ้วให้มันแบบเป็นสีดำ ดำนี้เลยก็แล้วกันนะ ต่อไปเราก็จะต้องทำการ เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นปากนี่ ปากกิยูเขาไม่ยิ้มไง เขาไม่เคยยิ้มเลย โอ้กิยูชายผู้ไม่เคยยิ้ม ฮึบแล้วก็ปากแบบนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้ยมันแบบน่ารักเกินปุยมุย นี่ก็ไม่ได้อ่ะ โอ้มีปากแดงๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อุ้ยมีปากหมูด้วย โอ้โห แล้วก็มีตรงนี้โอ้โหนี่ไงเอานี่ดีกว่าเอมมี่ว่าน่าจะใช้ได้แล้วแหละแล้วก็ปรับหน่อยฮึบฮึบฮึบน่าจะได้แล้วแหละนะโอเค โอ้หล่อเท่กว่าจะได้นะเนี่ยดูสิ แล้วก็สามารถปรับอะไรได้อีกล่ะ เราไปที่ทรงผมยังไม่ได้นะเพราะว่าปากปากยังไม่ครบคิ้วเราสามารถปรับเป็นคิ้วอย่างอื่นได้ไหมโอเคเอมมี่ว่าน่าจะได้แล้วแหละเรามาดูที่ทรงผมกันต่อดีกว่ากิยูเขาใส่ผมดำแล้วก็ข้างหลังเขาจะมีเป็นนั่นน่ะเรียกว่าอะไรอ่ะ มันแบบเขาผมยาวไงเขาก็เลยต้องมัดนี่อันนี้ แล้วก็สามารถปรับให้ลงมาได้ปะ ก็น่าจะได้นะนั่นน่ะแล้วก็เปลี่ยนสีดำก่อน แล้วก็ข้างล่างเป็นดำเข้มเข้มจะได้แบบดูเหมือนเป็นเงาไงเออ จากนั้นเราก็ไปที่การปรับตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อนี่ไงปรับได้แล้วปึ๊บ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  ปึ๊บอาชึบนี่เป็นไงทุกคนเสร็จแล้วต่อไปเอมมี่ก็จะทำการไปที่ เรียกว่าอะไรนะตาตรงนี้สามารถปรับตาได้กิยูน่ารักอ่ะแต่หน้าบึ้งไปหน่อยนะโอ้เวลายิ้มมันก็จะแบบดูแปลกๆไงเพราะว่าปากปากมันบึ้งอ่ะ โอเค ต่อไปเราไปที่แบบเสื้อผ้ากันต่อดีไหมอ่ะมีหน้าตาตรงนี้เป็นจมูกกิยูไม่ใส่จมูกไง โอเคเรามาที่เสื้อต่อดีกว่า แล้วก็มีนี้เออ เป็นเสื้อเสื้อเราเอาเป็นอันไหนดีล่ะก็ต้องเป็นชุดนักล่าอสูรใช่ไหม ชุดนักล่าอสูรอันไหนล่ะเนี่ยอันไหนอันไหนอยู่ไหนชุดนักล่าอสูร ก็น่าจะเป็นอันนี้เหรอมั้งโอเคเป็นอันนี้ก็อันนี้แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีดำดำนี่ดำแบบนี้จากนั้นก็อันนี้ก็เป็นดำออกตรงนี้นิดหน่อยแอบได้แล้วต่อไปก็ไปที่เสื้อเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็น่าจะได้แล้วนะอันเนี้ยปึ๊บ นี่เอาอันนี้ดีกว่าแล้วก็เปลี่ยนสีผ้าคลุม ผ้าคลุมอีกข้างหนึ่งเขาเป็นสีแดงอีกข้างหนึ่งเขาเป็นสีเขียวกับอะไรนะเขียวกับเหลืองยุ่งยากจริงๆโอ้ยอันนี้เป็นสไปเดอร์แมนไปแล้วโอ้ยไม่นะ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 ไม่ใช่สไปเดอร์แมนเออทำไงดีอะ แต่ว่าเสื้อมันเกินออกมาทำไงอะงั้นเอมมี่ว่าผ้าคลุมมาไว้สุดท้ายเลยก็แล้วกันนะเพราะว่ามันยาวเกินไปไหมแล้วก็มันยุ่งยากมากเลยอะเสื้อคลุมเนี่ย อ๋อแล้วก็เอาตรงนี้มาไว้ตรงนี้อ่าแขนเสื้อแบบนี้แหละแต่ว่ามันน่าจะมีอีกอันนึงนะอันนี้เอ้ยเดี๋ยวอันนี้เหรอ ได้เหรอ ก็น่าจะได้ละมั้ง ต่อไปแล้วก็ปรับเป็นสีแดงข้างนึงก่อนนะชึบ นี่แล้วก็แบบนี้แล้วค่อยปรับข้างขวาเอ้ยไม่ใช่ดิข้างซ้ายข้างขวาสีแดงนั่นแหละถูกแล้ว ข้างขวาจะต้องสีแดงต้องเท่ากันนี่อันนี้แบบนี้ที่จริงมันควรที่จะมนๆหน่อยนะ แล้วก็ตรงนี้จะต้องเป็นสีเหลืองเอมมี่สงสัยจริงๆทำไมกิยูเขาจะต้องแบบใส่ลายเหลืองเขียวด้วยอะทางขวาเฮ้ยไม่ใช่ดิทางซ้ายเออถูกแล้ว นี่ชึบชึบชึบปรับได้แล้วเย้ในที่สุดก็ปรับได้สักทีโอเคปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยโอ้โหเท่ระเบิดเลยอะดูดิคุณกิยูของเราแล้วก็นักล่าอสูรแน่นอนว่าเขาจะต้องแบบใส่เข็มขัดด้วยไงโอเคนี่แล้วก็เข็มขัดของพวกเขาเป็นสีขาวนี่ขาวแบบนี้โอ้โห เท่ระเบิดไปเลย ต่อไปก็เป็นส่วนของผ้าคลุมแล้ว อุ้ยแต่ว่าทำไมเสื้อมันเกินออกมาแบบนั้นล่ะมันดูไม่สวยงามเลยอะทำไงดีอะเนี่ยตอนเนี้ย หรือว่าเอมมี่อะจะต้องเปลี่ยนเสื้อไปใส่ที่แบบแบบเสื้อที่มันแบบกระชับกว่าเนี้ยไม่สิมันเรียกว่าไงนะจะต้องพูดว่าเสื้อที่มันแบบดู เรียบๆกว่านี้มันไม่ต้องยับแบบเนี้ยทำไงดีอะงั้นเอมมี่ก็คงเปลี่ยนสีผ้าคลุมไปก่อนแล้วแหละแล้วค่อยไปเปลี่ยนสีเสื้อ อ่าได้แล้วโอ้โหยอดไปเลยอะดูดิแล้วก็จะต้องแบบทำการตรงนี้เออนี่ไงสงสัยเราจะต้องเปลี่ยนไปใช้เสื้อตรงนี้แล้วแหละโอ้นึกว่าจะได้แบบใช้เสื้อที่มันแบบดูกระชับเรียบๆกว่านี้เอ้ยไม่ใช่ดิดูยับยับแบบนั้นน่ะโอ้เสื้อนี้ก็เสื้อนี้ไม่เป็นไร นี่อันนี้ชึบชึบชึบ แล้วก็ต่อไปจะต้องเปลี่ยนกางเกงใช่ไหมล่ะ กางเกงเอาเป็นอันนี้อันนี้ได้ไหมเนี่ย ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรแหละ โอเค น่าจะได้แล้วแหละเรียบร้อย ต่อไปเอมมี่ก็มาเปลี่ยนถุงเท้า ถุงเท้าเอาเป็นตรงนี้เหรอกิยูเขาใส่แบบ ออกน้ำเงินน้ำเงินเข้มๆอ่ะ เออน่าจะเป็นแบบนั้นนะ โอ้สงสัยอ่ะกิยูเขาใส่แบบนี้หรือเปล่าเนี่ยโอ้เราจะหาแบบคู่ที่ถูกเป๊ะๆให้เขาได้ยังไงกันล่ะเนี่ยฮะ จะต้องใส่เป็นคู่ตรงนี้ป่ะ เออหรือไงอ่ะ ไม่รู้อ่ะเอองั้นก็ใส่อันดำไปก็แล้วกันนะเพราะว่าเอมมี่อ่ะไม่รู้ว่าเขาใส่อันไหนแล้ว แล้วก็ต่อไปจะต้องเปลี่ยน สีรองเท้าด้วย แล้วก็ อะไรนะข้างล่างที่รองไอ้ไม่ใช่นี่ จะต้องเปลี่ยนเป็นสีรองเท้า รองเท้าแล้วก็ข้างล่างเป็นสีขาว ขาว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 อ่านี่ไงใช่แล้ว โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละอืมเราลืมอะไรอีกนะโอ้ใช่ดาบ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 นี่นี่นี่ได้แล้วทุกคนเอมมี่กำลังปรับคิ้วแป๊บหนึ่งโอเคโอ้น่าจะได้แล้วแหละ โอ้โหเยี่ยมมาเลยนะเนี่ยตัวเราโอ้ หล่อเท่อะดูดิเอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคนสนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เอมมี่ด้วยนะสำหรับวันนี้เอมมี่อ่ะคงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วแหละบายจ้าบ๊ายบายอ๋ออย่าลืมนะถ้าคนไหนอ่ะชอบตัวละครกี่ยูของเอมมี่อ่ะอย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะเอาล่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย